ฝนตกเก็บเอาลงไว้ใต้ดินใต้ป่าสองเอาเก็บไว้ในคลองคลองเล็กคลองน้อยบนนี้กระจายและมีคลองใหญ่ด้วยเห็นไหม แล้วก็ล้นจากคลองเอาไปลงหนองเก็บเอาไว้ เอาไปเก็บไว้ในนา ทั้งถาดเนี้ย12 ไร่เราก็มีหลุมเล็กหลุมน้อยอยู่ในนี้ เดี๋ยวนี้หลุมขนมครกขนาดเล็กๆน้อยๆกระจายด้วย อย่างนี้นี่แบบเราอันนี้แบบเรา ไม่ใช่แบบที่ พระเจ้าอยู่หัวอธิบาย เพราะนั้นเราจะได้เข้าใจตรงกันคำว่าทำหลุมขนมครกเล็กๆนี่เป็นความหมายของเราเอง ส่วนหลุมขนมครกในความหมายของพระเจ้าอยู่หัวนั้นท่านมองเป็นลุ่มน้ำแต่ละบ้านเป็นเสมือนหนึ่งหลุม ราชการก็ไปสร้างเขื่อนไว้หนึ่งเขื่อนอันนั้นก็หนึ่งหลุมเหมือนกันแต่เป็นหลุมขนาดยักษ์เขื่อนป่าสักจุเท่าไหร่
900 ล้านลูกบาศก์เมตร
900 ล้านลูกบาศก์เมตรอันนั้นก็หนึ่งหลุมขนาดยักษ์เลยถูกไหม เขื่อนห้วยหินขาวจุเท่าไหร่
100,000ครับ
1 ล้านจ้ะ ห้วยหินขาว1 ล้านเดี๋ยวนี้ขยายไปตั้ง2 ล้านแล้วมั้งเห็นเขาไปยกระดับขึ้นเก็บ นะไอ้นั่น900 ล้านอันนี้1 ล้านของชาวบ้านแต่ละบ้านอย่างเงี้ยเก็บได้ประมาณเท่าไหร่ เนี่ย12 ไร่อะ เคยคำนวณไหม อาจารย์บุญล้อมมาคำนวณให้ซะดีๆ นะ น้ำในหนองเท่าไหร่ คิดว่าใต้น้ำนี่เท่าไหร่ คิดว่าที่เก็บในคลองแล้วใต้คลองอีก เบ็ดเสร็จในเนี้ย เอาปริมาณน้ำฝนคูณด้วย12 ไร่ ใช่ไหมก็จะได้ปริมาณน้ำฝนตกลงมานะเก็บไว้ตรงไหนบ้างเท่าไหร่นี่ก็อธิบายได้ ผมว่า ของผู้ใหญ่อ้อยแกรวยเพราะอะไรเพื่อนบ้านเขารวยกว่า ฝนตกแล้วเขารวยเขาเลยไม่เก็บน้ำเขาทิ้ง ผู้ใหญ่อ้อยก็เลยฉลาด ไปเก็บของทิ้งของเพื่อนมา เพื่อนเขาทิ้งน้ำมาฉันก็ไปดักเอาเข้ามาเก็บไว้ด้วย มาบเอื้องเหมือนกันมาบเอื้องมีฝนตก 50,000 แต่เราต้องการใช้ 58,000 ใช่ไหม เราต้องการใช้ประมาณ 58,000 ฝนตกลงมา 50,000 บางปีก็ไม่ถึง 30,000 40,000 ใช่ไหมแต่ว่าเราต้องการใช้น้ำเกือบ 60,000 ของเพื่อนบ้านเขาไม่เก็บ เขาเป็นไร่อ้อยใช่ไหม พอฝนตกน้ำไหลลงลำธารริมถนนเราก็เอา กระสอบปุ๋ยไป ขุดดินหน้า ริมลำธารขุดดินในลำธารมาใส่กระสอบแล้วกั้นเป็นฝายแล้วขุดคลองลำเหมือง เล็กๆเอามาเก็บในหนองเรา ที่มาเบื้องใครเห็นบ้าง เห็นฝายริมลำธารบ้างนี่เคยเห็น